เย้เย้เย้กลับมาอยู่กันต่อคุณผู้ชมครับคู่แมนแฮนด์แซ่บนะครับแน่นอนครับเบียร์กับพี่เต้นะครับนำเรื่องราวข่าวคราวของคนในวงการลูกทุ่งนำมา
ครับ ครับ นี่นี่นี่ฉันขัดใจอยู่อย่างหนึ่ง
ยังไงครับ
แกจะเรียกเบียร์กับพี่เต้ตลอดว่าเบียร์กับเต้ก็พอละ
เอาเอาเป็นว่ากรุณาทำใจนะครับ
<laughs>
มาถึงมาถึงจุดจุดนี้แล้วคุณเต้วัชสันต์รักสงบกรุณาทำใจนะครับหากว่าเบียร์คิมหันเรียกแบบนี้คุณต้องทำใจนะครับ
กรุณาอยู่ในระยะเวลาทำใจ
กรุณาอยู่ในระยะเวลาทำใจของน้องเปาวลีใช่ไหม
เออ เออคุณพูดระยะเวลาทำใจผมมาขอระยะเวลาทำใจตัวเอง
อ่ะ อ่ะคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่ในช่วงนี้นะครับผมแน่นอนครับช่วงนี้เราจะมาอัปเดตนะครับห้าผลงานเพลงฮิตฮิตแซ่บแซ่บโดนโดนนะครับผ่านจากดีเจแต่ละภูมิภาคนะครับและวันนี้ครับเราจะได้รับเกียรติจากดีเจจากภูมิภาคไหนจังหวัดไหนและห้าอันดับเพลงฮิตฮิตจะเป็นผลงานเพลงอะไรกันบ้างโดนอกโดนใจกันบ้างหรือเปล่านะครับผมกับช่วงนี้เลยครับแซ่บสดสี่ภาค
<laughs> ครับ อืม อืม ครับ แซ่บสดสี่ภาควันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปแซ่บพร้อมๆกันเลยนะฮะจังหวัดชลบุรี
ไปแซบครับ ชลบุรีครับอ่าชลบุรีอยู่ใกล้กับ ชลบุรีไหม <laughs> เดี๋ยวนะชลบุรีเนี่ยในในชลบุรีนี่มีอำเภอหลายอำเภอเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นอำเภอบางละมุง
บางละมุง
นะครับอำเภอพัทยาเหนือ
อืม พัทยาครับ
พัทยาใต้
นี่ไม่ต้องเอาพัทยาเดียวก็พอพัทยาก็ควบคุมหมดแล้ว
<laughs> เอาเป็นว่า
ศรีราชา
คือใช่หลายๆเลยเหมือนจะนุจรีศรีราชาเนี่ยนะครับเข้าได้เนาะ อุตส่าห์โยงเข้าไปเนาะ
แต่
เอาเป็นเอาเป็นว่าเราไปถามเขาดีกว่า
ดีเจ ดี อ่ะฮะ
ว่าตอนนี้พัทยาเป็นยังไงกันบ้างเออชลบุรีเป็นไงกันบ้าง
อ๋อ และมีเพลงอะไรกันบ้างที่ตอนนี้กำลังติดชาร์ตอยู่ในคลื่นของเขานะครับทักทายกันเลย
ถูกต้องแล้วนะครับกับหนึ่งดีเจที่แสนแซบแสนแสบคนนี้สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
อ้าวนี่มันดีเจต่ายเบญจวรรณนี่
อ๋อพี่ตาย
ถูกต้อง
โอ้ยพี่ตายทักทายคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้ออกสื่อเป็นวันแรกเลยนะ
ครับ
รู้สึกเขินเหมือนกันนะ
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
โอ้ไม่ต้องเขินครับพี่ต่ายครับใน Facebook นะครับเห็นรูปทุกวันอยู่แล้วครับ
รุ่นนี้ไม่อายแล้วใช่ไหม
อืม ไม่ไม่ไม่ต้องบอกพี่ต่ายก่อนเลยว่าวันนี้ทำตัวตามสบายไม่ต้องอายเพราะตอนนี้มีคนดูเป็นล้านครับ
รุ่นนี้ อายแล้ว โอ
อืม
้
มีคนดูเป็นล้านนะครับตอนนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับรูปร่างหน้าตาของพี่ต่ายนะครับพี่ต่าย
โต๊ะเลยไหม คะ
วันนี้ตอนนี้อยู่ที่สถานีหรืออยู่ที่บ้านครับ
ตอนนี้อยู่ที่สถานีที่บ้าน คือบอกอย่างนี้งงใช่ปะ
อยู่ ครับ
งงฮะสรุปแล้วคือ
ที่จัดรายการที่ห้อง
วิห้องอะไรอ่ะพี่ต่ายห้องอะไรห้อง
อ๋อ
ไฮโซตาย
อะไร อะไรนะฮะอะไรนะฮะ
ห้องอะไรนะพี่ต่าย
ตอนไฮโซ ไม่คือพี่ต่ายจัดรายการที่ห้องแล้วส่งสัญญาณเข้าสถานี
อ๋อ
อืม และพี่ต่ายตอนนี้จัดอยู่ที่คลื่นอะไรเอ่ย
ร้อยห้าจุดห้า
ครับมีชื่อคลื่นไหม
รายการพี่ต่ายลูกทุ่ง ดอท คอม
ลูกทุ่งดอทคอมพัทยาไง
อ๋อลูกทุ่ง ดอทคอม
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ อะอะไรนะครับพี่ต่าย
ก็ ค่ะ
พี่ต่ายว่าอะไรนะครับ เมื่อกี้สัญญาณมันหายนิดนึง
อ๋อสัญญาณมันหายเหรอแต่พี่ไม่หายนะ
ครับ สัญไม่คือแบบว่าจะบอกว่าสัญญาณใจนะหายไป
อ่ะ
ช่วยเติมเต็มได้ไหม อุ๊ยอุ๊ย <laughs>
พี่ต่าย พี่ต่ายหัวเราะวันนี้พี่ต่ายพี่ต่ายจะพูดอะไรรู้ไหม
พี่ต่ายจะพูดว่า
<laughs> เรื่องของแก
<laughs>
ทำไมรู้
แหมจริงๆเลย
เออไม่หรอกสนุกสนานกันแต่ตอนนี้พูดถึงพัทยาพัทยา
อืม
มี อยู่ภาคตะวันออก
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็มีอำเภอบางละมุงแต่ไม่มีอำเภอพัทยานะ
จ้ะ อืม อืม
อ่า
เออ
ผมก็
อ๋อใช่มี
ไม่มี
อำเภอบางละมุงไม่มีอำเภอพัทยา
ไม่ไม่มีพัทยา พัทยานี่เป็นตำบลเหรอครับ พี่พี่พี่ต่าย
เป็นเขตนะ
อ๋อเป็นเขตเขาเรียกเป็นเขต
เอาเป็น เออเนี่ยเราเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะจริงๆเราบอกตรง
เมืองเป็นเมืองเป็นเมือง เป็นเขตเป็นเมืองเป็นเมือง
เป็นเมืองพัทยา
เป็นเมือง
เป็นกัน
อ๋อ แล้ว
กา
อืมและคลื่นของพี่ต่ายเนี่ยสามารถที่จะรับฟังได้ถึงตรงไหนถึงตรงไหนบ้างครับพี่ต่าย
อืม
ในพัทยาเลยค่ะทั้งหมดเลย
อืม อ๋อควบคุมพัทยาหมดเลยโอ้ก็ได้ยินเสียงหวานๆของพี่ต่ายหมดเลยเนอะ
อ๋อครอบคลุมพัทยาเลย อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันดีกว่าพี่ต่ายห้าอันดับเพลงที่ตอนนี้กำลังติดชาร์ตอยู่คลื่นของพี่ต่ายเนี่ยมีเพลงอะไรกันบ้างครับ
เออมีเพลงอะไรกันบ้างนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วพี่ต่ายก็จะมีการรายงานนะครับชาร์ตของคลื่นเนี่ย
อืมอืม
อยู่ใน Facebook ซึ่ง
เอออัปเดตตลอด
รายงานอยู่อัปเดตตลอดอยู่ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับส่วนในสัปดาห์นี้ครับ
อืม ครับ
ผลงานเพลงเอา ห้า อันดับก็พอนะครับห้า
อืมจ้ะ
อันดับเริ่มต้นตั้งแต่อันดับที่ ห้า เลยคือเพลงอะไรครับพี่ต่าย
จับที่ห้าแค่ยังไม่ชินน้องรถเมล์สกายปาร์คงงใช่ป่ะน้อง
อืม
อืม
ลองลองไปฟังเพลงนี้ดูว่าความหมายดีมากค่ะจาก
ครับ
ครับ
ค่ายใหม่
เพลงอะไรนะครับ
แค่ยังไม่ชิน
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 ใช่แค่ยังไม่ชิน
ตอนนี้ก็ยังไม่ชินเลย
ค่ะเป็นเพลง คือไม่ชินไม่ชินกับอารมณ์ที่แบบผิดหวังหน่อยอะไรประมาณนี้คืออยู่ในอาการที่ผิดหวังอกหักอะไรประมาณนี้เนื้อเพลงเขาอะนะคะก็จะอยู่
อื ม
อืม
ในประมาณนี้อกหักแต่ว่ามันยังไม่ชินไงคนที่ถูกทิ้งเอาง่ายๆเลยถูก
เออ
อืม
ทิ้งเงี้ย
อืม
อืม
มันยังไม่ชินกับความเหงาที่ตัวเองต้องอยู่คนเดียวอ่ะ
อืมถูกต้องเคยปกติเคยอยู่คู่ไง
เออ แล้วพี่แล้วพี่ต่ายจะมาตอกย้ำเรื่องนี้กับผมทำไมล่ะครับ พี่ต่ายครับ ผมเจ็บอยู่นะ
คะ เจ็บเหรอ
เจ็บ <laughs>
พี่ต่ายบอกว่าเจ็บเหรอ
ไม่บอก
เจ็บเหรอ
อืม
เจ็บเหรอแค่นั้นแหละ
เจ้าโต อันดับที่สี่มามาที่
เอออันดับที่สี่ต่อเลยนะครับอืม
เออผมหายใจแทบไม่ออกแล้วตอนนี้
เพลงนี้หล่นจากอันดับที่หนึ่งมาก็คือไสว่าสิบอทิกันก้องห้วยไร่
อะไรนะ อ๋อ โอ้ยกล้อง
โอ้ยเพลงนี้ดังทั่วประเทศเลยนะครับ
ใส่ว่าสิบอทิมกั
สีบอทีมการใส
นใส่ว่าสิมีกันและกัน
วาสีมีกันและกัน
นั่นไง
ใสวาสีไม่
ใส่ว่าหัวไปกัน
ได้แค่นี้แหละ
อ๋อ ใช่ใช่
รู้ว่าได้แค่นี้
พี่ได้พี่ได้ครับ ไม่มีท่อนนี้ไม่มีท่อนนี้ ใส่หัวไม่มีไม่มีไม่มี
มีไม่มี ตอนนี้ไม่มี
อืมอ่ะ อันนี้คืออันดับที่สี่ก้องห้วยไร่นะครับอันดับที่สามต่อเลยคือเพลงอะไรครับพี่ต่าย
เพิ่งรู้หรือเจ้าเพิ่งทำไผ่พงศธรค่ะ
เมื่อกี้เพิ่ง่เปิด
นี เพิ่งเปิดไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับเพลงนี้โดนอกโดนใจเลย
อืม ใช่บอกว่า
พี่ต้องบอกว่าเพลงนี้ตั้งแต่ปล่อยออกมาเนี่ยนะพี่เชียร์เพลงนี้ก่อนเลยแล้วก็ไม่ได้
โอ้
อืม
แค่เปิดเพลงวันวันเดียวครั้งเดียวนะแฟนรายการขอกันกระหน่ำมากสำหรับเพลงนี้แล้ว
อืม
โอ
ทุกวัน
อ๋อ
้
พี่ไผ่อ่ะพี่ไผ่
ใช่พี่ไผ่พงศธร
ตอนนี้ก็มาแรงอย่างต่อเนื่องหลายๆคลื่นอยู่เหมือนกันสำหรับงานเพลงนี้นะฮะ
ถูกต้อง นะ อ่ะโอเคมาต่อกันตอนติดเลยครับอันดับที่สองครับพี่ต่าย
ครับ
ของอยู่ที่น้องเอิ้นขวัญวรัญญาสั่งน้ำตาไม่ได้
อืม
โอ้โหอีกแล้ว
เคยป้าร้องไห้
นี่ถ้าเกิดสมมุติฉันซื้อหวยเนี่ยฉันถูก
ถูกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับพี่ต่ายเพลงนี้เนี่ยไม่ใช่ติดชาร์ตเฉพาะจังหวัดพัทยานะครับจริงๆแล้วทั่วประเทศเลยเอ้ยไม่ใช่
จังหวัดพัทยา จังหวัดชลบุรี
ที่ที่จังหวัดชลบุรีนะ
โอ้โหนี่นี่ตบปากเท่าอายุพี่ต่ายเดี๋ยวนี้เลยแกเดี๋ยวก่อนแกตบปากเท่าอายุพี่ต่ายเดี๋ยวนี้เลย
ดีนะ ไม่เล่นมุกเล่นมุก ตบปาก
ไม่ไม่บวมบวมนะบวมบวม
เดี๋ยวนะครับ คุณน่ะเล่นกับพี่ต่ายแรงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เล่นกับพี่ต่ายแรง
ไม่แน่ก็ พี่ชอบนะแบบเนี้ย
อ๋อ
พี่ชอบใช่ไหมครับ
แต่ถ้าตบหัวปากเออชอบ
พี่ต่ายครับอย่าบอกว่าพี่ชอบแบบซาดิสซาดิสนะครับ
นี่แกแรงกว่า แกแกแรงกว่าอีก
อ้าวโอเคเลยอันนี้คืออันดับที่สองสั่งน้ำตาไม่ได้มาถึงอันดับที่หนึ่งครับจะขึ้น
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ลูกทุ่ง ดอทคอม พัทยาคือเพลง
ต้องบอกว่าเพลงนี้ชะนีเก้งกวางถอยไปกระเทยมาค่ะกระเทยหน้าห้านแมนมณีวัน
โอ้
เพลงนี้มาเลย
คำว่าหน้าห้านแปลว่าอะไร
นะ
หน้าห้าง
หน้าห้านห้านห้าน
หน้าห้านคือหน้า
หน้าห้าน
หน้าเวทีอ่ะ
เวทีไงคะ
หน้าเวที
ใช่
ใช่
อ๋อ
ใช่หน้าห้าน
เพลงนี้มาแรงมากโอ้เต้นกันสนั่นเลยนะพี่ทำเก้าอี้หักไปข้างนึงเลยอ่ะ
อ๋อ
เพราะอะไรอะฮะเพราะอะไรเพราะอะไร
เอาละครับ พี่เดี๋ยวนะข้างเดียวน้อยไปไหมอะ
ไม่ไม่ฮะโอ้ข้าง
เฮ้ย พี่ต่ายเก้าอี้ตัวนั้นน่ะยังอยู่ไหมถ้าเกิดยังอยู่รบกวนเฟี้ยงมาฟาดเบียร์หน่อย
จริงๆเอออ่ะโอเคนี่คือห้าอันดับนะครับจากลูกทุ่ง ดอทคอม พัทยาและพี่ต่ายครับถามหน่อยว่านอกเหนือจากห้าเพลงนี้แล้วมีเพลงไหนที่คิดว่าในสัปดาห์หน้าจะแซงทางโค้งหรือว่าเป็นเพลงที่น่าจับตามองเป็นพิเศษพี่ต่ายบอกมาหนึ่งเพลงครับ
อืม ครับ
พี่พี่บอกให้เลยว่าเพลงนี้นี่แบบปล่อยออกมาได้อาทิตย์เดียวนี่ถูกถามถึงแล้วก็ในเพจของลูกทุ่ง ดอทคอม วันเดียวนะคะเข้าไปแค่ชั่วโมงเดียวโพสต์ไปปั๊บเนี่ย
อืม
สองพัน กว่าคนที่เข้ามาฟังเพลงนี้นั่นคือ
โอ้
สถานีความระกำค่ะ
หมาของพันจักรพันธ์ไงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ
พัน
ต้องค่ะ
อุ้ยน้องใหม่อ่ะ
อืมเฮ้ยเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบไม่ว่าจะเป็นจังหวะเมโลดี้มันเป็นเพลงที่สื่ออารมณ์ได้แบบชัดเจนมาก
เพลงนี้เพราะ
ดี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 
เหมือนเราได้ประหนึ่งเหมือนเราไปยืนอยู่ที่สถานีรถไฟเลยอะ
อืม
นะครับเออใช้ได้เลย
ได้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 เพลงนี้น่ารักดี
ได้คนแต่งเพลงนี้ก็คือได้กวีซีไรต์ของเมืองไทยด้วยคุณศักดิ์สิริมีสมสืบแต่ง
นี่ที่เขาแต่งเพลงกระเป๋าสมปองให้พี่จ่อยไง
อืม ใช่ไหม
นะครับ
ต้องใช่ค่ะ
นี่ไงละ น้องพันธุ์ก็เลยได้ร้องเพลงนี้อีกหนึ่งเพลงนะต้องจับตามองสำหรับเพลงนี้นะครับว่าสัปดาห์หน้าเพลงนี้จะติดชาร์ตหนึ่งในห้าหรือเปล่านะพี่ต่ายเนาะ
ต้องจับตามองเลย อืมและเดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้านะครับพี่ต่ายเราจะได้พูดคุยกันอีกนะครับผมขอบคุณพี่ต่ายเบญจวรรณมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณทั้งน้องทั้งสองคนเลยขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับพี่ต่าย
ขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
ะ
ครับสวัสดีครับแหมน่ารักมากๆเลยเออ
ับ ขอบคุณมาก เหยาหยอกแย่ เหยายุกันเล่น
เป็น เป็นเป็นดีเจที่อารมณ์ดีอารมณ์ดีเหมือนกันเลยนะครับผมอยากให้เจอนะครับ
ครับ ทำไมล่ะฮะ
จะกอดไง เอ
<laughs>
อเห็นหน้ากอดหน้ากอดจริงๆเลยนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับนี่คือพี่ต่ายเบญจวรรณนะครับจากคลื่นที่พัทยานั่นเองจังหวัดชลบุรีนะครับผมตอนนี้เรามาอัปเดตคลิปกันหน่อยนะครับมาดูเปอร์เซ็นต์คลิปกันหน่อยว่าตอนนี้คลิปของใครนำใครกันแล้วบ้างนะครับคลิปขึ้นมาดูเลย
มาเลย
เออเอา
ผมบอกแล้วว่าคุณผู้ชมจะต้องชอบคลิปของผมแน่นอ
ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ
น เห็นไหม
ตอนที่คุณอยู่นะ
ครับผม
ผมก็แพ้
แล้ว
ไอตอนที่คุณไม่อยู่เนี่ย
อ่ะฮะ
ผมก็แพ้
เออ
ผมก็เลยงงจังเลยนะครับ
ว่า
ก็เลยงงไง
ไม่ต้องงง
คุณ
มันขึ้นอยู่กับว่าคุณนำคลิปที่เด็ดที่โดนมาฝากกับคุณผู้ชมและโดนใจคุณผู้ชมหรือเปล่าแค่นั้นเองกลับไปทำการบ้านให้มาเยอะๆในเรื่องของคลิป
กลับไปทำการบ้านจะได้เอาคลิปมาอย่างนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยว
ผมบอกแล้วว่าคุณน่ะ
งั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมจะกลับไปทำการบ้านแล้วก็ผมก็จะเอาคลิปมาฝากคุณ
ถ้า เออ คุณเป็นคนทำการบ้านไม่สม่ำเสมอคลิปของคุณก็เลยเป็นแบบนี้
จริงๆแล้วบางทีแล้วผมจริงๆผมก็ทำการบ้านสม่ำเสมอนะแต่บังเอิญว่าผมมันเหนื่อยกับงานทั้งวันแล้วผมก็เลยคลิปมันก็เลยไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่
ฮะ อ๋อ คุณภาพทำการบ้านของคุณต่ำเกินไป เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งดีกว่า
อ่ะโอเค ช่วงนี้เราเราไปดูคลิปกันหน่อยนะครับคลิปแรกเป็นคลิปของเบียร์คิมหันคร
คัรับผม
บ โอ้เจ้าโอ้เจ้าเฮ้ยเฮ้ยมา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 บ้าจ่าเฮ้ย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 
รบกวนแปลเลยฮะ โอ้เหนื่อยเหลือเกิน
ไอ้เจ้าจ่าเฮ้ยแซ่ที่ไหน
ชื่อคลิปของคุณชื่อว่าการทำขนมที่
เฮ้ย ห้ามพลาด
ห้ามพลาด
นะครับ
ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว
แม่ที่สุด
เฮ้ยแต่คลิปของคุณอ่ะดูแบบเป็นเรื่องของใช้สามัคคีที่ดีมากๆเลยนะ
อ่าอันนี้คลิปของคุณนี่คลิปของคุณนะครับ
ทำธุระอยู่
มา
เออ
แบะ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  ไปตามโต๊ะแบะ
วางสายลูกค้าคนแรกผ่านพ้นไป
คุณฟังรู้เรื่องไหมคุณฟังรู้เรื่องไหม
เป็นภาษาบ้านเขา
อ๋อภาษาบ้านเขา
ดูมือดูมือดูมือออกท่าทางออกลีลา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ท่าทางจะธุระเยอะนะครับ
โอ้ยแหละจริงๆอีหนู เออเออเออเฮ้ย
ไม่อยากจะนึกตอนโตเลยนะหนูนะ
ทำไมล่ะ <laughs> ดูมือดูมือสังเกตมือ
ถ้าหนูโตหนูจะขนาดไหนนะครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะคิ้วผมน่ารักมากพูดเลยจริงๆน่ารักจริงๆ
อ่ะ ชอบเบียร์นะครับพิมพ์ เค หนึ่ง ชอบพี่เต้พิมพ์ เค สอง กันมานะครับผมแล้วก็กดส่งมาเลยนะครับที่ สี่หกสี่ สองสองสี่สอง นั่นเองนะครับผมอ่ะช่วงนี้ครับทิ้งท้ายกันด้วยนะครับสองบทเพลงนี้นะครับหนึ่งผลงานเพลงที่อยู่ในอัลบั้มคู่บ้านคู่เมืองในชุดที่หนึ่งและชุดที่สองกับการนำเอาผลงานเพลงอมตะและทรงคุณค่าจากหลากหลายศิลปินเลยนะครับนำกลับมาร้องใหม่โดยพี่ไม้ภิรมย์พรนะครับเพลงนี้มีอายุมากกว่า
อืม จ้ะ ถูกต้อง
สี่สิบ ปีกันแล้วนะครับ
เยี่ยมยอดเลยสี่สิบปี
กับผลงานถูกต้องนะครับกับผลงานเพลงคิดถึงจังเลย
อืม และอีกหนึ่งงานเพลงตามมาติดๆเลยนะครับกับมนแคนแก่นคูนหนาวใจไกลแฟนและเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดกันเลยแล้วกันนะครับกับศิลปินของเราในวันนี้
คุณเอก ชัยยนันท์ นาทามนั่นเองครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
จ้าคุยแซ่บๆครับ